ดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ Arista clinic สาขาห้วยขวางรัชดานะคะ พบกับรันก็ต้องมีเคสปังๆอีกแล้วสำหรับอาจารย์ธนาคมนะคะ หรืออาจารย์หน่องของเรานะคะ ที่เป็นศัลยแพทย์มือหนึ่งของทาง Arista clinic เลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวมาสัมภาษณ์คนไข้กันเลยนะคะว่าได้ทำอะไรกับทาง Arista clinic ไป และอาจารย์หน่องได้เนรมิตอะไรให้คนไข้ไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คนไข้ชื่ออะไรคะ
ชื่อแอนค่ะ
ชื่อคุณพี่แอนนะคะ
ค่ะ
ดูไม่รู้เลยว่าคุณพี่ทำอะไรไป เดี๋ยวคุณพี่แอนเนี่ยแนะนำเลยค่ะว่าพี่แอนเนี่ยคือได้ได้ทำอะไรกับทาง Arista clinic ไปคะ
ค่ะ แอนนะคะก็ศึกษามามานานมาก หกเจ็ด ปีก็ว่าได้ ก็คือดู
โอ้ยนานมาก
ดูไปทุกที่ทุกที่เข้าไปดูในเพจใน
ค่ะ
กลุ่มรีวิวศัลยกรรมเคสหลุดเคสปังอะไรต่างๆ แต่ไม่รู้อะไรโดนใจนะคะ ดูมาตัดสินใจจะไปทำก็หลายที่สองที่ก็มีมัดจำไปแล้ว
ค่ะ
แต่ก็คือยังไม่กล้าทำแต่พอมานี่ก็เลยแบบ
อืม
Arista clinic เหรอ เราก็เพิ่งเคยเข้าเคยเคยเห็นใช่เคยได้ยินอยู่ที่ไหนก็ดูเข้าไปดูรีวิวด้วย
เคยได้ยินเคยเห็นอะค่ะ
แล้วก็ไปดูว่าทำจมูก เพราะสนใจทำจมูกอยู่แล้ว
อืม ค่ะค่ะ
ก็เลยไปดูว่า ทำกับอาจารย์ท่านไหน แล้วก็เข้าไปดูแล้วก็อาจารย์นายแพทย์
อืม
ตอนแรกก็เห็นแค่ว่าอาจารย์หน่อง อาจารย์หน่อง อาจารย์หน่องคือใคร
ค่ะ
<laughs> แล้วก็ไป search ข้อมูล ก็นายแพทย์ธนคมไหลสกุล แล้วก็ไปดูว่ามีชื่อในศัลยแพทย์ตกแต่งของประเทศไทยหรือเปล่า
นะ
อย่างเงี้ยหนูก็เข้าไป search ดู
อ่าค่ะ
แล้วก็เข้าไปดูแล้วก็จะเห็น เพจของอาจารย์ที่ที่แบบ ทุกคนที่ที่เคยทำกับอาจารย์ไปดูว่าแล้วก็เราไปอ่านดูจรรยาบรรณของท่าน
ค่ะ
ท่านก็อธิบายในแต่ละเคสที่ท่านทำแบบว่าเฮ้ย
อืมตรงทุกเคสเลย
อย่างน้อยเราก็แบบฝากชีวิตไว้กับคุณหมอได้แบบเอออุ่นใจเลือก
<laughs> ค่ะ
แล้วก็พอตัดสินใจกับอาจารย์ แล้วดูเคสดูอะไร โดยไม่ได้สนใจว่าทำเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือแบบ
อืม อืม
เอาล่ะ อย่างน้อยเราก็อุ่นใจเราแบบครั้งหนึ่งในชีวิตอยากสวยอยากปัง ก็เลยเลือก
อืม
อาจารย์
ว้าว
แล้วก็มาดูคลินิก แล้วก็มาดูรีวิว ทุกคนที่เคยเข้ามาก็จะไปรีวิวในเพจ
อืมค่ะ
ว่าที่นี่บริการดีคลินิกสะอาด แล้วก็คุณหมอใจดี
ค่ะ
คุณหมอแบบใจเย็น แล้วก็แบบที่สำคัญคือแบบเหลาเคสต่อเคส แม้ทรงที่เราอยากได้ เราเอามาให้คุณหมอท่านดู คุณหมอท่านก็จะดูว่าเข้ากับหน้าเราไหม
อืม
ท่านก็จะบอกว่าทำได้ประมาณนี้ประมาณนี้ก็คือแบบจะยังไงก็คือให้ปลอดภัยไม่ฝืนเนื้อเราอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
หนูก็ได้เนรมิตจมูกนี่แหละค่ะ
โอ้โห ปังขนาดนี้ให้ดูจมูกใกล้ๆกันเลยนะคะว่า
ได้ค่ะ
จมูกทรงนี้นะคะ สวยมาก อันนี้คือเดี๋ยวเป็นทรงที่คนไข้เลือกเลย
ใช่
ใช
ค่ะ ก็คือ
่
slope นิดนึง ไม่พุ่งไม่โด่งมากแต่ขอให้เข้ากับหน้า
โอ้เข้ามาก อันนี้คือเข้ามาก ถูกใจมากเลยค่ะ
ก็ตอนแรกทำเสร็จเราก็แบบ เกังวลจะเข้ากับหน้าไหมจะอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก่อนที่จะมาทำก็คือนั่งคุยกับคุณพี่คุณนิ่มประมาณชั่วโมงหนึ่งตอนแรกกะจะถอดใจแล้วว่าไม่ทำได้ไหม
ค่ะ อ๋อ อ
<laughs> กลัวด้วยแต่ถามว่าเจ็บไหมเจ็บนิดเดียวตอนฉีดยาชาค่ะแล้วก็จะแบบเหมือนเราแบบอยู่ในแบบ
ืมเห็นไหมคะ อืม
เหมือนทุ่งลาเวนเดอร์ว่าตอนที่ทำอธิบายไม่ถูกว่าคุณหมอเปิดเพลงด้วยแล้วก็คุณหมอจะเหลาแบบ
ใช่ อืม
เหลาแบบใช่แบบ
ใจเย็นมาก
พอผ่าเสร็จก้มลงไปดูที่ข้างเตียงคือแบบซิลิโคนที่คุณหมอเหลาอะเหลาเคสต่อเคสจริงๆใช่
อืม เหลาจริงเคสต่อเคสจริง
ก็คือก็ฝากฝากกับคนที่กำลังตัดสินใจในการทำไม่ว่าจะแก้จมูกหรือว่าจะเสริมใหม่ก็คือ ก็คือไม่ได้เป็นไม่ได้ไม่ได้มีผลประโยชน์ไม่ได้มีอะไรกับคุณหมอกับทางคลินิกแต่ก็คือด้วยความที่เราแบบตัดสินใจครั้งหนึ่งเราไม่อยากมีปัญหาว่าทำไปแล้วต้องมาแก้มาอะไรเสียเงินซ้ำซ้อนไปแถมแบบหน้าแบบมีปัญหาอะไรเงี้ยก็คือแบบให้
ๆค่ะ อืม ค่ะ อืม
ให้เลือกที่ Arista clinic ค่ะอย่างน้อยคุณห่มอท่านอาจารย์อาจารย์หนองของเราใช่คือแบบหน้าอาจารย์จะดูแบบเหมือนแบบน่ากลัวน่ากลัวดุดุแต่จริงๆแล้วคืออาจารย์แบบ
นี <laughs> อาจารย์ธนคมใช่ค่ะ ใจด
เนรมิตให้เราได้ใช่
ีด้วยใช่
ค่ะ ก็คืออยากเป๊ะอยากปังก็เลือกเลยค่ะที่เอลิต้าคลินิก
โอเค ได้เลยค่ะ วันนี้นะคะทาง Arista clinic ของเราก็จัดโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะคะ จมูกปังๆขนาดนี้ใครสนใจนะคะ รีบๆติดต่อมาทาง Arista clinic ได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะช่วงโควิด สิบเก้า นะคะ ก็ต้องแบบดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ นี่นะคะ วันนี้นะคะรันเป็นตัวแทนของ Arista clinic นะคะ ขอขอบคุณคุณพี่มากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ที่มาใช้บริการกับทางคลินิกนะคะ
ก็ขอบคุณพี่ๆที่ทีมงานทุกคนแล้วก็ขอบคุณอาจารย์หน่องที่ทำให้ให้เราแบบว่าเออครั้งนึงฉันมีแล้วนะอะไรอย่างนี้ไม่ต้องไปใช้